เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ จังหวัดขอนแก่นเตรียมเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่ สาม เพื่อรองรับประชาชนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นพร้อมการ เพิ่มห้องรักษาในโรงพยาบาลประจำอำเภอครับ เดี๋ยวเราไปดูตามภาพกันเลยนะครับ ในวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า ขณะนี้ทางจังหวัดขอนแก่นพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้น โดยล่าสุด มีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน สี่สิบหก คน โดยส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยที่มีผลบวกจากต่างจังหวัด ที่เดินทางมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา และบางส่วนเป็นชาวต่างจังหวัดที่เดินทางมาเพื่อรักษาที่จังหวัดขอนแก่น ขณะนี้โรงพยาบาลสนามทั้งสองแห่งมีจำนวนเตียง สามร้อยหกสิบสี่ เตียง มีการใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เตียง ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดขอนแก่น เตรียมหามาตรการรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง หลังจากได้มีการเซมิล็อกดาวน์ในพื้นที่จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้จังหวัดขอนแก่น เตรียมการรองรับประชาชนที่เดินทางกลับ รวมถึงผู้ติดเชื้อที่เดินทางเข้าพื้นที่ โดยทางจังหวัดขอนแก่น ได้เตรียมตั้งศูนย์ประสานงานบริหาร จัดการเตียง เพื่อให้ชาวจังหวัดขอนแก่นที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อหลังจากการตรวจ ต้องการที่จะเดินทางกลับมารักษาตัวที่จังหวัดขอนแก่น ให้โทรศัพท์มาที่หมายเลข ศูนย์ แปด สอง สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หรือหมายเลข หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ซึ่งต้องเข้าหลักเกณฑ์ สี่ ข้อคือ หนึ่ง เป็นคนขอนแก่น สอง มีผลตรวจโควิดเป็นบวก สาม ไม่มีเตียงนอน และ สี่ ต้องการที่จะกลับมารักษาที่จังหวัดขอนแก่น โดยล่าสุดนั้นมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ติดต่อมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นหญิงตั้งครรภ์ ทางจังหวัดได้เตรียมรับผู้ป่วยรายนี้แล้วครับ
ในส่วนของบริหารจัดการโรงพยาบาลสนามทั้งสองแห่งนั้น จะให้โรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งในภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นที่รองรับผู้ติดเชื้อเป็นโรงพยาบาลสนามที่รับส่งต่อผู้ติดเชื้อในระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง ที่มีอาการดีขึ้นเพื่อสังเกตอาการต่อ สิบสี่ วัน ส่วนโรงพยาบาลสนามแห่งที่สอง พุทธมณฑลอีสาน จะใช้เป็นที่รับผู้ติดเชื้อทุกกรณีรวมทั้งคลัสเตอร์ต่างๆ หรือผู้ติดเชื้อที่มาแบบกลุ่มจำนวนมาก ทำให้ต้องมีการรองรับผู้ป่วยใหม่ที่จะเพิ่มขึ้น โดยให้โรงพยาบาลขนาดใหญ่ประจำอำเภอขนาดใหญ่ ประกอบด้วยโรงพยาบาลชุมแพ บ้านไผ่ เมืองพล กระนวน และอำเภอน้ำพอง ได้เตรียมห้องรับรองผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นเพื่อลดการเข้ามา รักษาในโรงพยาบาลขอนแก่นและโรงพยาบาลศรีนครินทร์ พร้อมได้สั่งการให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งได้ปรับชั้นสองเป็นที่รองรับผู้ป่วย ที่ได้ดูอาการมาแล้ว สิบ วัน โดยจะให้มาดูแลต่อที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบล โรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมระหว่างศูนย์โรงพยาบาลจิตเวช และที่โรงยิมเนเซียมภายในสนามกีฬาองค์บริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นายแพทย์สมชายโชติ ปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นค่ะ
สถานที่โรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมที่เราวางแผนไว้ในเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศูนย์ ที่โรงพยาบาลจิตเวชนะครับดอนดูตลอดจน ในเรื่องของสนามกีฬากลางนะครับในเรื่องของสถานที่ที่เรามีแผนไว้เนี่ยว่า จะสามารถเพิ่มเติมยังไงเพื่อเรียกว่า ดำเนินการเพื่อที่จะกรณีที่ต้องมีผู้ป่วยที่ เดินทางกลับเข้ามานะครับแต่ส่วนใหญ่ต้องนำเรียนว่าผู้ที่เดินทางเข้าบ้านเราตอนนี้ ยังเป็นกลุ่มที่ มีผลเป็นบวกก็จริงฮะแต่ไม่มีอาการนะครับหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับไม่ไม่ได้มีอาการรุนแรงเพราะ เราได้ตั้งหลักเกณฑ์ไว้ว่าการจะรับกลับบ้านเนี่ยขอให้เป็นสองกลุ่มนี้เป็นหลักก่อนก็คือมีผลเป็นบวกแล้วก็มีอาการ เล็กน้อยหรือไม่มีอาการเลยนะครับส่วนกลุ่มอื่นดังกล่าวเนี่ยนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีระบบดูแลนะครับไม่ว่าเป็นการ ดูแลที่โรงพยาบาลบุษราคัมเองก็ตามหรือสถานที่ที่ได้จัดไว้
สาม
ค่ะ และนี่คือเสียงสัมภาษณ์ของนายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขขอนแก่นค่ะ
ครับ ก็